นี่ก็เป็นการวิ่งทางใหม่นะครับทางที่ เพิ่งเปิดให้ทดลองวิ่ง เมื่อไม่นานนี้นะก็ถือว่าเป็น ส่วนที่สำคัญนะครับที่ ทำให้ต้องมาในวันนี้ให้เราได้เห็นทาง ทางใหม่ของ เอ็ม หก Motorway นะครับ Motorway หก นะ ถือว่าเป็นทางที่ น่ารักงดงาม มีความแตกต่างระดับแล้วก็ถือว่าขยับเข้าไปใกล้ ในช่วงของอีกหลายปีซึ่งต้องมี immigration ก็คือการอพยพเคลื่อนย้ายนะครับจากน้ำท่วม อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับนี่เป็นทางเส้นใหม่ที่ ไม่ได้เข้าตัวปากช่องนะแต่ว่าก็ร่อง มาตามทางที่เขากระเกณฑ์ เป็นกฎเกณฑ์นะก็เลยได้เห็นนะครับความแปลกใหม่ ของใหม่ๆทำให้ exciting exciting ก็ทำให้ตื่นเต้นนะน่าตื่นเต้นตามที่เราได้เห็นตามที่เราได้ พบนะดังนั้น ก็เลย ทำให้เรารับรู้ทำให้เรา ได้เข้ามาใช้งานเข้ามาใช้บริการ นะครับซึ่งต่อไปก็ก็จะเก็บตังค์แต่ตอนนี้ เขาใช้ฟรีนะช่วงเทศกาลนะครับตั้งแต่วันที่ห้า วันนี้เป็นต้นไปก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ จะใช้ตามปกตินะครับของวิถี รถยนต์นะที่เรา ทุกคนต้อง ใช้แล้วก็อยู่ในกรอบในกฎในระเบียบ นะครับการเหยียบการเร่งการ แซงการที่ เรียกว่าต้องอยู่ใน การจราจรกฎหมายนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้ แล้วเราก็ได้เห็น ทางสายไหม สายการค้าก็เรียกว่าทางสายใหม่อันนี้เป็นทางสายใหม่แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น สายใหม่ด้วยนะครับ ออกมาช่วงเช้าๆเข้าสู่มหาวิทยาลัย อีกรอบหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการที่ต้อง ทำหน้าที่ทำหน้าที่ให้พอกันเถิดหนอพ่อแม่ลูกจิตจะได้ภัย พ่อแม่ลูกถูกสเปค ครูก็ทำหน้าที่ศิษย์ก็อุปถัมภ์ครูกับศิษย์จะสุขรัง เพราะได้ทำถูกสเปคนะก็ถือว่าเป็นการ มีจุดพักด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ถือว่าทดลองนะบอกว่าร้อย เก้าสิบหกกิโลแต่ว่ามันก็จะเลยมหาวิทยา ไร เราอยู่ที่วังน้อยนะนี่กลับเข้าวัง กลับเข้าวังเพื่อที่จะ ได้สร้างพลังความรู้นะครับ กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะของชีวิตนะครับที่เรา จะต้องใช้อันนี้ก็เป็นทางที่ มี ให้เราได้เห็นนะครับ ทางนี้เป็นทางใหม่นะ ทางใหม่ที่ใช้วิ่งกลับมาครับแต่ทาง ที่จะใช้กลับมา Korat เก่าก็สต็อปไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดนะเพราะว่าพิษมากไปครับ ถนนปกติกลายเป็น ถนน รถไม่ติดเพราะว่าเขาคิดขึ้นมาใช้นะก็คือคิดตรงกัน เราเนี่ยน่าจะใช้ ทางใหม่นะ ดังนั้นคนก็ได้เห็น ทางใหม่อะไรต่างๆที่เป็นไป ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มัน น่าจะทดลองนะครับนี้นะเหมือนจะเจอคล้ายๆกับ ตรง มวกเหล็กนะนะครับเลยปากช่องก็จะเป็นมวกเหล็ก อันนี้ก็รถตีคู่ขนานไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับ วิ่งยังไงนะ น่าจะวิ่ง นะครับอันนี้น่าจะเป็นมวกเหล็กแล้ว นะครับก็รู้สึกว่าทางก็ น่าจะเป็นไปโดย ความ เรียกว่างดงามนะครับงดงาม ที่ เป็นมวกเหล็กนะครับถ้าใช้หนทาง มุมหนึ่งเต็งก็แลนานแล้วว่าน่าจะมีทางที่ ใช้ได้นะครับที่เขาเปิด ใช้ อย่างนี้นะครับมวกเหล็กนะ อันนี้เป็นทางที่เขาเปิด เห็นว่า ก็ตัดเขาตัดอะไรต่างๆหลายๆอย่าง ที่ทำเป็นถนนหนทางนะครับให้เกิดความสวยงามระหว่างทางการเดินทาง ก็ส่วนต่างๆอะไรสิ่งนะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะ ผ่านภูเขาผ่าน รำเนาไพร ที่เราได้เห็นก็สบายตาปาสบายใจ ได้มุม ได้ความสุขมุมได้ แนวคิดใหม่ มีทางเลือกใหม่ๆเลือกอยู่เรื่อยอันนี้เลือกอบต เลือกอบตอะไรแต่ก็เลือกสส ก็หลายๆส่วนนะครับ เดินทางที่ จากภูเขาส่วนทัศนานะ ก็หาวิธีการที่จะตัดลัดผ่าน อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ ก็ วิ่งมาก็น่าจะ เป็นร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับตั้งแต่ทางขึ้น ของระบบของ นู้นนะ เอ็ม หก นะครับนะ แถวแถว นุ่นไผ่ต่อจากด่านขุนทด ก็จะเป็นแนวทางที่ สวยงามนะ ก็เป็นสามเลนนะครับ สามเลนวิ่งได้เฉพาะรถสี่ล้อรถหกล้อรถ ใหญ่ๆก็ก็ไม่อนุญาตนะครับจะวิ่งตามปกติ ส่วนจำวันพอสมควรเลยทีเดียว ให้เห็นนะครับว่าเป็นทางใหม่หลายท่านก็อาจจะเคยวิ่งหลายท่านก็ ยังไม่เคยนะ นี่ก็เป็น ครั้งแรก ก็เร็วกันนะใช้ทางเดินนะครับ จากวันนี้ไปถึงหกทุ่มก็คงจะปิดแล้ว นะครับก็วิ่งตามปกตินะ แต่ว่าทาง เอ็ม หก ทาง รอบจอมทองก็ยังเปิดให้ใช้ตามปกติ มาประกอบกับ ทำให้เห็นก็อันนี้ก็วิ่งผ่าน เป็นพวกเหล็กมาแล้วเป็นทางเส้นใหม่นะครับทาง แนวงดงามก็แล้วกัน กับความเป็นบอลโชคเว นะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะหลายจุดก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่คาดว่าปีนี้น่าจะเปิดใช้ ยาวๆนะครับ ถนน เอ็ม หก นะครับ นี่ครับใช้แล้วทดลองก่อนนะทดลองมีการทดลองว่า มัน มีอุปสรรคมีปัญหาหรือมีอะไรต้องแก้ไขเพื่อให้ความสะดวก นะครับให้ ราบรื่น หรือมีอะไรต่างๆบ้างนะครับ ให้ เข้ามาสู่ใกล้ๆจะถึงนะเอ็มหกก็ ทาง พวกเหล็กเข้าสู่พวกของสระบุรีแล้ว สระบุรี แล้วก็ เข้าสู่ หินกอง หินกอง หนองแค แล้วก็วังน้อย นี่ก็เป็นจุดที่ทำให้มาดูกับ ของห้องน้ำ ความสะดวก เปิดให้บริการนะครับ ก็เป็น ผลงาน นี่ก็เลี้ยวอีกรอบนะ รู้สึกว่าทางบางจุดก็ใช้ได้แค่บางส่วนนะก็เลยต้อง เปิดขาเดียว เปิดสองขาแล้วก็รู้ว่า คงจะวุ่นวาย นี่ก็เป็น ทางที่ ช่างเบียร์นะเบียร์นะครับ conversion ก็ เป็นหมู่บ้านเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเจริญนะเพราะว่าแต่ว่าถนน เอ็มหกก็คงจะปิดช่องไม่ให้เข้านะครับทั้ง สัตว์ คน แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันจะ วิ่งเร็วพอวิ่งเร็วก็ อุบัติเหตุปฏิไฟถ้ามีอะไรกีดขวางก็จะ ยับยั้งไม่ได้ยั้งไม่อยู่ เบรกไม่ทัน มันก็จะเป็น อะไรที่ เป็นอันตรายต่อ อวัยวะและ ทรัพย์สิน นี่ก็ ทางดินใหม่ อาทิตย์เป็นตอนเช้า เตตายัจจังกุมารกราจาริสวัตนังปทวิปปาสุตัง นามัสสามิอาริสวนังปทวิปปาสังตยัจจพุทธาวิหาเรมุ เทวสังเยพระมนาเวทคุสัพพตัมเมเตเปนะโมเตจมังปารยันตุธรรมตุพุทธานัง ธรรมตุโพธิญาณโมตุพุทธานังธรรมตุพุทธญาณอิมังโสภาวิทัง กัตตวาโมโร จารติเอสนา อาทิตย์เป็นดวงดาวก็รอบ เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่ผู้ กำจัดเสียซึ่งความมืด อวิชชา ที่ไป เราของเราอยู่มาเก้าปีก็ยังไม่ชิวเลย ถ้าน้ำมันหมดก็วุ่นวายเหมือนกันนะต้องเติมน้ำมันเตรียมพร้อมแล้ว ไม่งั้นแล้วก็ รู้สึกว่าจะ มีปัญหา เหมือนกันว่ามันไม่มีปั๊มแล้วไม่มีปั๊ม แต่ว่าเราปล่อยวิ่งยาวๆ ทางใหม่วันสุดท้ายแล้ววันนี้ถึงหกทุ่มก็ เริ่มใช้แล้ว ชั่วคราวนะครับต้องรอ ให้มันแล้วเสร็จนะทาง ระบบก็จะวิ่งแต่ว่าก็ต้องเสียตังค์นะ เสียตังค์ต้องเก็บตังค์ ก็โอเคนะ ในการตรวจสอบ อะไรก็ซ่อมไปทำไป ว่าอยู่บ้านนอกกันนี้ก็กลายมาเป็นบ้านในนะ ครับ เราวิ่งมาก็เลยไม่รู้ถึงไหนแล้วเหมือนกัน เพราะว่า ก็ อันนี้ทางขึ้น ข้ามนะ The road, the road is inside is for everybody ครับ เป็นผู้ที่ ได้ใช้หนทาง สภาพการจราจรก็โอเคนะแต่ว่า จากวันที่หนึ่งที่สองที่สามก็น่าจะติดขัด พอมาถึงวันที่สี่ก็โอเคนะวัน อาทิตย์นะคนก็จะ กลับเยอะนะก็อาศัยช่วงเช้า ของวันที่ <laughs> ที่อะไรที่ห้าจัด รถก็เลยว่าเออโอเคสะดวก แล้วก็ เหมาะแก่การจราจรไม่มากมาย ถนนว่างโล่ง แล้วก็ การเดินทางก็มั่นคงสถาวร รถก็ไม่ต้องหยุดบ่อยนะครับ สำหรับคนไม่เคยเห็นนะ ถนนสายใหม่ก็ได้วิ่งก็ยังมีการกั้น เพราะว่าน่าจะเป็นทางข้างล่างเพราะว่า จะโยนหินตกไปใส่บ้านอุบัติเหตุทั่วไปมันเกิดได้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับจะได้สติที่ตั้งอยู่ ในการ ตรวจสอบ ไต่สวน สันติรณะนะครับ หลังจาก สัมปติชนะ สันติรณะเข้าสู่ การตัดสินอารมณ์โวทัพพนะ ชาวนะก็จะเกิดตามมา ต่อด้วยตัทธารัมมณะนะเกิดการรับอารมณ์ต่อจาก อารมณ์ที่เหลืออยู่ให้ เข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นภวังคะหรือว่าเป็นจุติ หรือการ ที่ เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์อะไรก็ตามนะครับ ติดลมติดไฟนะ ความสดใสสวยงามก็ มีอยู่ตามธรรมชาติ ผ่านหลายเขาหลายส่วน ก็ เดินไปทางก็อาจจะ ยังไม่รื่น แต่มันราบรื่นนะแต่มันยังไม่ไม่ไม่รื่นก็คือ ยังมีร่องรอยของ คอนกรีต อะไรต่างๆก็ น่าจะถึงช่วงของใกล้ๆกับ หนองแค เห็นกองนะครับอันนี้วัดพุทธฉาย พุทธฉาย ไม่ไกลแค่ของบนโลกวัดพุทธฉาย วันตามิเจติยังสัพพังสัพพันธาติสุปฏิปิสาริริกธาตุ มาโพธิพุทธรูปังสันตังสัพพรังสัตตกายสาวัจสามัสสะเทวะ วันตาเมเตตะกะเตสยเนทัสเนตาเตตังอเนจาตุสุปะ บนวัดพุทธฉายนะ พุทธฉาย ที่เป็นข่าวดังๆ เรื่องของน้องกรบ ก็มาใหม่ก็มาถึง ก็มาพิชิต กิจของตัวเองเรียบร้อย วัดพุทธฉายก็เข้าสู่ หนองแค และยันยินก่อน อาจจะเป็น ปีต่อไปนะหรือกลางกลางปีที่อาจจะได้ใช้ร่ม แบบสำหรับถนน สายนี้นะ ที่ยาวๆได้นะ แต่ทางหลายรอบแล้ว อันนี้ก็มีการได้วิ่งแล้วนะครับก็นำมาฝากทุกท่าน เพื่อว่าจะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากรอยล้อจาก ที่เราได้ แล่นทางแล้วครับจากจินตนาการ ตอนเด็กๆก็ไม่มีความฝันอย่างนี้แต่ตอนนี้ อะไรก็เป็นไปได้ ดังนั้น impossible is nothing if you believe in it anything is possible นะครับ possible ก็ อย่า เข้าสู่ ทางลงแถวๆใกล้ๆสระบุรีนะครับ ได้ใช้ระยะทาง น่าตอนทัศนา ก็เยี่ยมห้องอรไทย ทางสายใหม่ทางสายใหม่ ปีใหม่เดือนใหม่ วันใหม่ ก็ให้มีชีวิตที่ แปลกใหม่ นะครับ ไปถึงทางลง ที่น่าจะ นะ อย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นพวกแถวๆคลองหนองแค โยนทิ้งความเศร้าที่ช่องทำให้เธอเข้าปากช่อง โลกบางทำให้อาวรณ์ ถึงเราจะก่อนถึงน้องยังว่า นี่ก็ใหม่ อันนี้ด่านเก็บการทางบ้านปากทางเส้นแรก ยังมีทางไปก่อนนะครับ จาก เด็ก มหาวิทยาลัยถึงวัดนี่ก็ประมาณสองร้อยหกกิโล นะครับตอนนี้ก็ วิ่งมาก็น่าจะสองร้อยกิโลได้ อันนี้ก็มีน้ำทำนานะมีนก ที่กำลังสร้างต่อนะครับถนนนี้จะเป็นรถไฟ รถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้า ก็ออกมาประมาณหกโมงอันนี้เจ็ดโมงถึงบากับชั่วโมงครึ่งนะ เราทดสอบระยะทาง ก็ทักไปว่า จะได้บอกเขาถูกนะ หลายคนก็อาจจะ ไม่มีโอกาส เมื่อเรามีโอกาสเราก็ขยายผลหรือความรู้ ทำให้ คนที่ยังมีโอกาสได้รับโอกาสรับรู้แม้ไม่ได้มาสัมผัสด้วย ตัวเอง วิ่งเลย วังแขก บ้าน หินกองนะ ระวังน้อยก็จะไปต่อที่จะลงเป็นวังน้อย ทางลงหินกอง วังน้อยบางปะอินก็ไปต่อ ไปเรื่อยเดินไปเรื่อยได้ยินแต่เสียงเครื่องไฟ ดอกนาโยมมา กรุงแรง